สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เป็นวันพระเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟ ซี ก็รอนะครับกระทามกันเข้ามาหลาย นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าฝันแม่น เนาะพี่น้อง ลงให้ เอฟ ซี แปดสองห้า นะครับผมมาแปดห้า แปดห้าสอง นะครับแล้วก็หาศูนย์มาหาศูนย์ตรงๆสองหามาหาสอง นะครับเอานะครับ วันนี้นะครับวันพระนะพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าก็ขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยทุกวันพระเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะพา เอฟ ซี นะครับมาขอพรมาขอโชคนำกันเนาะพี่น้องเออเอาเข้าบ้านพี่น้องนะครับเข้าไปขอพรขอโชคนำกันนะครับวันนี้บ่ได้จุดธูปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่ได้จุดธูปจะจุดธูปวันพระหน้านะครับวันพระใหญ่ นะพี่น้องเออ เอฟ ซี ก็รอนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพาเข้าไปขอพรขอโชคก่อนพี่น้อง บรรยากาศนะครับคืนวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม เข้าบ้านไปขอพรนะครับนำกันพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยทุกวันพระเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นประจำนะครับทำเป็นประจำเราทำแล้วเราสบายใจพี่น้องเฮ็ดแล้วอุ่นใจเนาะพี่น้องเอายกมือสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางองค์พระศรีวลีองค์พระแก้วมรกตองค์พระพุทธชินราช ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้ลูกหลานและญาติพี่น้อง สุขุสุคน เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอา สุขุสุคนนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ขอให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมอายุมั่นขวัญยืน นะครับ ให้ได้โชคให้ได้หมานให้เฮงๆเด้อปู่เด้องวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับให้ฝันคิวๆให้ฝันแม่นๆอีกเด้อปู่เด้อ สุขใส่อยู่ใส่ให้ลูกให้หลาน ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคนำอีกเด้อปู่เด้อ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุนะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นจังบุญ นะครับเจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นก็ถือว่าปกปักรักษานะครับหนุนนำอยู่พี่น้อง นะครับก็ถือว่าสุขใส่อยู่ใส่ให้ลูกให้หลานหาศูนย์ก็ตรงๆพี่น้องนะครับสามตัวความฝันถ้าบ่าวเฒ่าตีแปดหาสองนี่ก็มาสามแต่ว่าบ่าวเฒ่าตีลงให้แปดสองหาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามาสามตัวพี่น้องทั้งสองหาหาสองทั้งหาศูนย์นะครับมาหมดสุโตเลยพี่น้อง นะครับเอานะครับสาธุเด้อปู่เด้อนะครับให้ลูกหลานฝันคิวๆให้ลูกหลานฝันแม่นๆสุขใส่อยู่ใส่ให้อีกเด้อปู่เด้อนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับบ่าวเฒ่าจะจุดธูปนะครับวันพระใหญ่วันพระหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอาจังมารอชมรอฟังน้ำกันพี่น้องเออ เอฟ ซี ก็รอนะครับรอความฝันบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าก็รออยู่พี่น้องนะครับเอาจังรอฟังน้ำกันนะครับคืนนี้หาฝันดีนะพี่น้องเนาะนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เช้าวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานก็เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนะครับบ่าวเฒ่าก็ได้ ขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชม ทำเป็นประจำทุกวันพระ นะครับ และก็ได้ขอพรขอโชคคือเก่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาหลายนะครับ บ่าวเฒ่า ฝันหรือยังนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าฝันแม่นคักเนาะพี่น้องเนาะโอ้ตีความฝันก็ตีแม่น ฝันได้คักอีหลีนะครับสาธุนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิเจ้าที่อยู่บ้าน ก็ถือว่า นะครับเพิ่น ให้โชคเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับตีความฝันให้ เอฟ ซี แปดสองห้า นะครับ สองห้าแล้วก็ห้าศูนย์นะครับมาถึงสามตัวสองตัว นะครับท่านผู้ชม ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี้พี่น้องฝันดีอยู่นะครับ ฝันดีอยู่ จังฟังน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดแม่นก็ถือว่ามาถึงสามสามตัวนะครับท่านผู้ชมงวดแม่น <coughs> ก็ดีใจนะครับนี่ เอฟ ซี นะครับผู้เพิ่นที่ได้โชคนำก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า ผู้บ่หมานก็บ่เป็นหยัง นะครับ <laughs> งวดนี้จะฟังน้ำกันฝันละละ ฝันมาจังสี่ท่านผู้ชมเล่าให้ฟังเลยนะครับอ่าเล่าให้ฟังเลย ฝันนับคอนจะแจ้งดอกพี่น้องเมื่อคืนนี่ ฝันคอนจะแจ้ง อ่า ฝันคอนจะแจ้ง ฝัน เห็นพระมากกับเณรพี่น้อง ฝันเห็นพระกับเณรอีกแล้วอ่า นะครับ ฝันเห็นพระกับเณร เพิ่นลงมาหา นะครับลงมาหามาหาอยู่บ้านพี่ละ อ่า เพิ่นมาหาอยู่บ้านพี่ละพระกับเณร แต่ว่าพระมาแค่รูปเดียวเณรมาสองรูปท่านผู้ชม พระมารูปเดียว เณรมาสองรูปนะมาหาอยู่เฮียน อ่า มาหาอยู่เฮียนอืม มาละเพิ่นระวางซี่นะครับ ข่อยมีของจะให้เจ้าข่อยมีของจะให้เพิ่นว่าข่อยนำ นำลงมาเอาให้เจ้าเพิ่นว่าอืม ข่อยให้เจ้าบ่หมดเพิ่นว่าในความฝันข่อยให้เจ้าบ่หมดว่าซั่น ในความฝันพี่น้อง พระเป็นผู้เว้า ข่อยนำนำเอาของมาให้เจ้าข่อยให้เจ้าบ่หมดเพิ่นว่า นะครับเอา ในความฝันแต่ว่าพระมา มารูปเดียว เณรน่ะสองรูป ท่านผู้ชม เณรน่ะสองรูปมาละ เณรนับเณรเป็นผู้ยื่นให้เพิ่นว่า ไอ้พระเพิ่นว่าเณรเอา เอาให้เพิ่นแม่ว่าท่าน แต่ว่าเณรมามาสองพระผู้หนึ่ง เณรเลยหยิบ หยิบ หยิบมาให้เพิ่นไอ้เณรเณรนะครับเพิ่นไพ่ไพ่ยามไม่ได้เณรก็มียามพี่น้องเพิ่นก็หยิบออกมาจากยาม หยิบให้พี่น้อง เป็นลอตเตอรี่ นะเป็นลอตเตอรี่อืม คอยเอาให้เจ้าบ่หมดคอยเอาของให้เจ้าบ่หมดว่าซั่น พระเพิ่นว่า เณรหยิบลอตเตอรี่มาให้ พี่น้องใบหนึ่ง นะครับ เอาว่าซั่น อืมเณรเพิ่นยื่นให้เอาว่าซั่นเพิ่นว่าอืม บ่าวเฒ่าก็ รับพี่น้อง รับลอตเตอรี่มาอืม รับลอตเตอรี่มาเพิ่นจำได้เลยพี่น้อง เออ จำได้ครับเพราะมันเป็นตัวสีแดง ตัวเลขเนี่ยเป็นตัวสีแดงอยู่ทั้งลอตเตอรี่เนี่ยโอ้มันไงเลี่ยงกันเลยพี่น้องนับตัวมันไงเลี่ยงกันเลยอยู่ใบลอตเตอรี่นะ หกตัวจำได้พี่น้อง โอ้สาธุนะครับท่านผู้ชม อืม พี่น้อง จันว่าบ้าวเขาจะโอ้ นะครับลองโอ้ ในความฝันเเห็นลอตเตอรี่ลองโอ้ นะครับโอ้ ว่าถาว่านะครับ ตัวเลขเห็นชัด นะครับผม ในลอตเตอรี่เนี่ยพี่น้อง เห็นตัวเลขหกตัว เก้าห้าสามเจ็ดสองแปด เก้าห้าสามเจ็ดสองแปด หยิบมา เห็น โตใหญ่โตสีแดง อืม บาดนี้เพิ่นแล้วเพิ่นเลยถามพระเพิ่นเลยถาม อืม โยมนะอายุจักปีถามบ่าวเฒ่านะ เพิ่นถามว่าโยมอายุจักปี นะครับในความฝันเพิ่นถามอืม อายุจักปี อ่า นะครับอายุจักปี เพิ่นว่า โยมอายุจักปี นะครับก็เลยบอกเพิ่นไป สี่สิบหกจะสี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้องนะครับเกิดพ.ศ. สองหนึ่งนะครับอ่า นะครับบาดเพิ่นเลยว่าเอา ให้โชคดีเด้อเพิ่นว่า นะครับให้โชคดีเด้อเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าได้ว่าสาธุ พี่น้อง ก็เลยตื่น พี่น้องตื่นขึ้นมาก็ยกมือสาธุสาธุนอนบ่หลับเลยบาดนี้พี่น้อง นอนบ่หลับเลย อืม นอนบ่หลับเลยครับ จังว่าฝันดีอยู่พี่น้อง ฝันดีอยู่ นี่แหละครับผม บ่าวเฒ่าจะตีความฝันให้ได้พี่น้องได้คืองวดที่แล้วนี่ที่เพิ่นไอ้ฝันที่ว่าหยิบเพิ่นพระเพิ่นหยิบให้ในใบไม้เจ็ดเก้าศูนย์น่ะบ่ออก อืม แต่งวดนี้เน้นเป็นผู้เอาให้เป็นใบลอตเตอรี่ อ่า เก้าห้าสามเจ็ดสองแปด ในในใบลอตเตอรี่ยังจำได้พี่น้อง อ่ายังจำได้ อืม แต่ว่ารอบที่แล้วนี่ก็ฝันคักเนาะก่อนจะฮอดเพิ่นตบท้ายรถเปิ้ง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  นะบ่าวเฒ่าเลยว่าโอ้ห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ตีให้นะงวดที่แล้วเอางวดนี้พี่น้องบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะพกตัวเก้าห้าสามเจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปดปีที่แล้วพี่น้องนี่แหละงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่แล้ว นะครับอ่า บ่าวเฒ่าถูกเลขท้ายสามตัวเจ็ดสองแปดนี่แหละพี่น้องเจ็ดใบแล้วก็สองแปดนี่สิบเก้าใบปีที่แล้วเด้ อืมปีที่แล้ว อ่า ปีที่แล้วนี่แหละถูกตัวนี้พี่น้องเจ็ดสองแปดเลขท้ายสามตัวนี่เจ็ดใบแล้วก็เลขท้ายสองตัวสองแปดนี่สิบเก้าใบ ปีที่แล้ว บ่าวเฒ่าจะเขียนให้พี่น้อง เก้าห้าสามเจ็ดสองแปดแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะตัดให้แค่เจ็ดสองแปด แล้วก็บ่าวเฒ่าจะตีความฝัน ตีความฝันพระ หนึ่งรูปพระน้ำแปด หนึ่งรูปกับหนึ่งเน้นสองแปดหนึ่งสองนั่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตีตามที่ความฝันเพราะว่างวดที่แล้วนี่บ่าวเฒ่าตีพระแปด พระหารูปนั่งอยู่ท้ายรถเน้นสองบ่าวเฒ่าพันตีแปดสองห้าโอ้ถ้าปีแปดห้าสองนี่เข้าสามตัวตรงๆอ่า พอตอนนี้ก็เพิ่นว่าอ่าให้โชคดีเด้อเพิ่นว่า ถามว่าโยมอายุจักปี นะบ่าวเฒ่าเกิดพศ สองห้าสองหนึ่ง สองหนึ่งพี่น้อง สี่สิบหกแต่ยังท่านได้เต็มสี่สิบเจ็ดจะเต็มนั่นละท่านผู้ชมน่าจะเขียนอาอายุให้นำสี่หก สี่เจ็ดได้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าจะลงให้ก็คือเจ็ดสองแปดกับแปดหนึ่งสองแต่ว่าหกตัวจะเขียนให้นำเห็นชัดตัวสีแดง เก้าห้าสาม เจ็ดสองแปดผู้ใดมักเก้าห้าสามก็ตัดเอาข้างหน้า นะครับ ปีที่แล้วนี่ครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละครับผม บ่าวเฒ่าถูกเลขท้ายสามตัวนะครับงวดนั้นยังจำได้พี่น้องไม่เคยถูกลอตเตอรี่หลายป่านนี้ นะครับถูกเลขท้ายสามตัวเจ็ดสองแปด เจ็ดใบ นะครับแล้วก็ถูกสองแปด สิบเก้าใบพี่น้อง ยังจำได้บ่ลืม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับท่านผู้ชม มาเบิ่งน้ำกันเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเพื่อได้ไปหาจับจองลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเป็นแนวทางความฝันได้พี่น้องเด้อถามมาขาชอบไปหาไว้เลย นะครับงวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าก็ได้หาศูนย์อยู่สี่ใบพี่น้องเออ เสียดายแต่เก่าจะเอาไว้หลายนะครับอืม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับ แปดสองห้านะครับสามตัวออกแปดห้าสองท่านผู้ชม อ่าสองห้า กับมาห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์ก็ตรงๆนะครับ นี่ท่านผู้ชมโอ้ฝันแม่นคัก นะครับ ปูเพิ่นกระสุกใส่อยู่ใส่ให้เนาะพี่น้องเนาะอ่า โอ้ ฝันนี่สามตัวนี่ก็มาตั้งงวด สามศูนย์เก้านะครับ งวดนั้นฝันตีเก้าศูนย์สามออกสามศูนย์เก้า เสียดายงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ พระ พระน้ำแปดพระหารูปเน้นสองนางอยู่ท้ายรถไปส่งเพิ่นขึ้นทั้งผู้ทั้งเขาแล้วก็เพิ่นฮอดที่แล้วเพิ่นตบท้ายรถนะพี่น้อง บ่าวเฒ่าเลยตีให้เจ็ดห้าศูนย์น้ำตบท้ายรถเปิ้ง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  โอ้ เอานี่พี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับ เขาทั้งสามตัวหาสองหาหาสองหาศูนย์ตรงๆเลยนะครับเขาหมดพี่น้อง นะครับ เอางวดนี้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับความฝันบ่าวเฒ่านะครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง ฝันเห็นพระกับเณรเพิ่นนำลงมาหานำนำมาหอดบ้านพี่น้องเพิ่นลงมาหาหอดบ้าน เพิ่นว่าเอาของมาให้ให้บ่หมดเพิ่นว่า เอาเอาให้เจ้าบ่หมดเพิ่นว่า นะครับเพิ่นเณรหน่อยเณรหน่อยเพิ่นหยิบลอตเตอรี่มาให้พี่น้อง ลอตเตอรี่เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับตัวเลขสีแดงโตมักใหญ่พี่น้องลอตเตอรี่ใบหนึ่ง เก้าห้าสามเจ็ดสองแปด นะครับ เน้นเลยพี่น้องบ่าวเฒ่าเน้นนี่แหละเจ็ดสองแปดนี่แหละ แปดหนึ่งสองนี่บ่าวเฒ่าตีความฝันได้อพี่น้องเด้อ บ่แน่ได้อาจจะเข้าตัวตีความฝันงวดที่ผ่านมากับเข้าตัวที่บ่าวเฒ่าตีความฝัน พระ พระหนึ่งรูปพระน้ำแปดแปดหนึ่งเน้นมาสองแปดหนึ่งสองท่านผู้ชม อ่า เน้นชุดนี้แต่ว่าบ่าวเฒ่าเน้นชุดนี้ นะครับผมเน้นชุดนี้ เอาเน้นทั้งสองเน้นทั้งสองเลยพี่น้อง เอาให้เน้นทั้งสองเลยพี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้เจ็ดสองแปดแปดหนึ่งสองเนี่ย นะครับสองตัวสองแปด เจ็ดสองหนึ่งสอง นะครับเจ็ดแปดแปดหนึ่ง นะครับเพื่อนมาถามอายุบ่าวเฒ่าเท่าไหร่บ่าวเฒ่าเกิดพศสองห้าสองหนึ่งพี่น้องสองหนึ่งนี่สองหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็ตรงกัน นะครับอายุสี่สิบหกย่างสี่สิบเจ็ด เพื่อนว่าให้โชคดีเด้อเพื่อนว่า ในความฝันพี่น้องแล้วก็โอ้ตื่น ฝันขอนจะแจ้งฝันคักพี่น้อง ฝันได้หกโตเลย จะหาได้บ่ล่ะพี่น้อง ปีที่แล้วนี่บ่าวเฒ่าถูกเจ็ดสองแปดนี่รางวัลเลขท้ายสามตัวนี่เจ็ดใบนะครับถูกสองแปดนี่สิบเก้าใบพี่น้องปีที่แล้วงวดนี่แหละสิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่แล้วนี่ยังจำได้พี่น้อง นะครับงวดที่แล้วได้พี่น้องได้ที่บ่าวเฒ่าถูกนะครับถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวแล้วก็เลขท้ายสองตัว งวดนี้ห้าเป็นจังบุญ ห้าได้โชว์อีกนะพี่น้องนะแคปหน้าจอท่านผู้ชม มื้อนี้แดดคักพี่น้อง นะครับแดดคักนะครับผมก็จะได้ออกเดินทางคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนเด้อครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็พี่ปานาสุขุสุคน นะครับอายุมั่นขวัญยืนนะให้ได้โชคให้ได้มานได้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้ามักความฝันนะครับผมถ้ามักถ้าชอบก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องหาได้โชคนะพี่น้องเนาะอ่าเอาให้โชคให้มานพี่น้องให้ร่ำให้รวยได้อพี่น้องเด้อ นะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ